คุณปู่คุณย่าคะ กินยาความดันเป๊ะแต่ยังมึนหัวไหม หมอจะบอกว่าปัญหาอาจอยู่ที่อาหารในครัวค่ะสิ่งที่คิดว่าดี อาจแอบทำลายยุทธธิยาจนอันตรายถึงชีวิต เหมือนลุงสมชายที่เกือบแย่เพราะสิ่งนี้ วันนี้หมอจะเผย 4. ศัตรูเงียบ และ 3. ฮีโร่บำรุงหัวใจ โดยเฉพาะศัตรูอันดับหนึ่งที่จะเฉลยตอนท้าย ห้ามพลาดนะคะส่วนที่ 1 4 ศัตรูเงียบเอาละค่ะตอนนี้เราจะ เข้าสู่เนื้อหาช่วงแรกที่สำคัญที่สุดซึ่งหมออยากให้ทุกท่านตั้งใจฟังให้ดีนะคะ นั่นคือ 4. ศัตรูเงียบ ที่กำลังทำลายฤทธิยาลดความดันของท่านโดยไม่รู้ตัวค่ะหมายเลข 4. นมและผลิตภัณฑ์จากนมคุณปู่คุณย่า หลายท่านมักมีความเชื่อว่าการดื่มนมจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรง มีแคลเซียมบำรุงกระดูกจึงชอบหยิบยาความดันมากินพร้อมกับการดื่มนมในตอนเช้าหรือบางท่านก็ดื่มนมตามทันทีหลังจากกินยาเสร็จเพราะกลัวจะขมคอใช่ไหมคะหมออยากบอกว่านี่คือจุดเริ่มต้นของปัญหาที่ทำให้ความดันของท่านไม่เคยลดลงเลยค่ะในเชิงลึกทางวิทยาศาสตร์นั้นในน้ำนมประกอบไปด้วยโปรตีนเคซีนและแคลเซียมในปริมาณที่สูงมากค่ะ เมื่อยาลดความดันที่คุณปู่คุณย่ากินเข้าไปเจอกับแคลเซียมในนมในกระเพาะอาหาร สารสองอย่างนี้จะทำการจับตัวกันเป็นสารประกอบเชิงซ้อนที่แข็งตัวและละลายได้ยากมากค่ะส่งผลให้ร่างกายของเราไม่สามารถดูดซึมตัวยาเข้าไปในกระแสเลือดได้ตามปกติ งานวิจัยทางการแพทย์ยืนยันชัดเจนค่ะว่าการกินยาพร้อมนมสามารถลดการดูดซึมยาได้มากถึง50%เลยทีเดียวค่ะเมื่ออายุมากขึ้นระบบการย่อยอาหารของพวกเราก็ทำงานช้าลงอยู่แล้วค่ะ การที่ยาไปติดแฮงแงกอยู่กับแคลเซียมในนมยิ่งทำให้ยาทำงานได้ไม่เต็มที่ หากท่านรู้สึกว่าทำไมกินยาแล้วความดันยังค้างอยู่ที่ 160 หรือรู้สึกมึนหัวตื้อๆเหมือนยาไม่ทำงาน ลองสังเกตดูนะคะว่าเป็นเพราะนมที่ดื่มเข้าไปหรือเปล่าหมอมีคนไข้ท่านหนึ่งคือคุณป้าสมศรีค่ะ ท่านเป็นคนรักสุขภาพมาก ดื่มนมทุกเช้าพร้อมยาความดัน เพราะอยากให้กระดูกแข็งแรง ปรากฏว่าความดันป้าสมศรีไม่เคยลดลงเลยจนหมอต้องเกือบจะเพิ่มขนาดยาให้แล้วค่ะแต่พอหมอแนะนำให้ป้าเปลี่ยนเวลาดื่มนมความดันของป้าก็กลับมาปกติอย่างน่าอัศจรรย์โดยไม่ต้องพึ่งยาแรงๆเลยค่ะดังนั้นหมอขอสั่งให้หยุดการกินยาพร้อมนมตั้งแต่วันนี้เลยนะคะท่านต้องเว้นระยะห่างอย่างน้อย2ชั่วโมงเต็มๆค่ะให้กินยากับน้ำอุณหภูมิห้องก่อนแล้วค่อยรอเวลาให้ยาดูดซึมเสร็จค่อยดื่มนมตามทีหลังค่ะใครที่เคยทำแบบนี้บ่อยๆพิมพ์คำว่าตกใจ มาในคอมเมนต์ให้หมอเห็นหน่อยนะคะ หมายเลข 3 แอลกอฮอล์และไวน์ทุกชนิด คุณลุงหลายท่านชอบพูดกับหมอว่า คุณหมอครับ ผมขอจิบไวน์แดงวันละนิดได้ไหม เขาบอกว่าช่วยให้หลอดเลือดนุ่มและดีต่อหัวใจ หมอขอพูดตรงๆแบบคนในครอบครัวเลยนะคะว่าสำหรับผู้ที่ต้องกินยาลดความดันอยู่ ความเชื่อนี้อันตรายถึงชีวิตค่ะ แอลกอฮอล์มีฤทธิ์ทำให้หลอดเลือดขยายตัว ในตอนแรกก็จริงค่ะ แต่เมื่อแอลกอฮอล์เริ่มหมดฤทธิ์ร่างกายจะเกิดภาวะสะท้อนกลับที่รุนแรงมาก หลอดเลือดจะหดตัวกลับอย่างรวดเร็ว และบีบตัวแรงกว่าเดิม ส่งผลให้ความดันโลหิตพุ่งสูงขึ้นอย่างฉับพลัน ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดภาวะเส้นเลือดในสมองแตกหรือหัวใจวายขณะนอนหลับได้เลยค่ะ นอกจากนี้แอลกอฮอล์ยังเป็นภาระหนักสำหรับตับ ซึ่งเป็นโรงงานหลักที่ใช้ย่อยสลายยาลดความดัน เมื่อตับมัวแต่ไปกำจัดแอลกอฮอล์ ยาความดันที่ท่านกินเข้าไปก็จะตกค้างและทำงานผิดเพี้ยนไปหมดค่ะ ลองนึกภาพตามหมอนะคะ เหมือนเรากำลังเปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้ แล้วจู่ๆก็มีคนมาหักสายยางกระทันหัน แรงดันน้ำจะพุ่งแรงแค่ไหน หัวใจของเราก็เจอแรงกดดันแบบนั้นเลยค่ะ หากคุณลุงคุณย่าเริ่มมีอาการใจสั่น หน้าแดงก่ำ หรือปวดหัวตุบๆ หลังจากดื่มเครื่องดื่มเหล่านี้ นั่นคือสัญญาณเตือนว่าร่างกายรับไม่ไหวแล้วค่ะ วิธีแก้ที่ปลอดภัยที่สุดคือ หากท่านรักตัวเองและไม่อยากเป็นภาระให้ลูกหลานในวันหน้า ขอให้งดแอลกอฮอล์อย่างเด็ดขาดในช่วงที่ต้องคุมความดันค่ะ ไม่มีคำว่านิดหน่อยสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวนะคะ ใครที่ตั้งใจจะลดเพื่อสุขภาพ พิมพ์คำว่าสู้ๆมาให้หมอชื่นใจหน่อยค่ะ หมายเลข 2 อาหารหมักดองและเต้าหู้ยี้ อาหารไทย เราอร่อยทุกอย่างค่ะ โดยเฉพาะของหมักดองผักกาดดองหรือเต้าหู้ยี้ก้อนเล็กๆที่กินกับข้าวต้มร้อนๆใช่ไหมคะ เมื่อเราอายุมากขึ้น ตุ่มรับรสที่ลิ้นจะทำงานน้อยลง ทำให้คุณปู่คุณย่าเริ่มรู้สึกว่าอาหารรสชาติจืดชืด จนต้องหาของเค็มๆ ของหมักดองมาช่วยเพิ่มรสชาติให้กินข้าวได้มากขึ้น แต่ท่านรู้ไหมคะว่าเต้าหู้ยี้เพียงก้อนเดียวมีปริมาณโซเดียมสูงถึง 5 กรัมค่ะ ซึ่งมากกว่าปริมาณที่ร่างกายคนเราควรได้รับทั้งวันเสียอีกค่ะ โซเดียมเปรียบเสมือนแม่เหล็กที่คอยดูดน้ำเข้ามาในกระแสเลือด เมื่อน้ำในเลือดเยอะขึ้น ปริมาตรเลือดก็มากขึ้น ทำให้หัวใจต้องทำงานหนักเพื่อสูบฉีดเลือดเหล่านั้น ส่งผลให้ความดันโลหิตสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ยาลดความดันที่ท่านกินเข้าไปมีหน้าที่ขับน้ำและเกลือออก แต่การกินเต้าหู้ยี้เข้าไปเหมือนเรากำลังตักน้ำเติมเข้าตุ่ม ในขณะที่ยากำลังพยายามวิทน้ำออก ผลคือความดันไม่มีวันลงค่ะ อาการที่พบบ่อยคือขาบวม หนังตาบวม หรือตื่นมาแล้วรู้สึกหนักหัว อาการเหล่านี้ไม่ใช่เพราะอายุเยอะอย่างเดียวนะคะ แต่เป็นเพราะร่างกายกำลังฟ้องว่าเกลือเกินแล้วค่ะ การกินเค็มจัดแบบนี้ในระยะยาวจะทำให้ไตของท่านเสื่อมสภาพเร็วขึ้น จนอาจต้องถึงขั้นฟอกไตในที่สุดค่ะ หมอขอแนะนำให้เริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมด่วนเลยค่ะ ลองหันมาใช้สมุนไพรไทยในครัวอย่าง ขิง ข่า ตะไคร้ หอมแดง หรือพริกไทยดำ เพื่อเพิ่มรสชาติเผ็ดร้อนและกลิ่นหอมแทน รสเค็มดูนะคะ รสชาติเหล่านี้จะช่วยให้เจริญอาหารได้โดยไม่ต้องง้อเกลือค่ะ ใครที่ชอบกินเต้าหู้ยี้หรือของดองพิมพ์คำว่ารสเค็ม มาสารภาพกับหมอหน่อยนะคะ หมอจะได้ช่วยเตือนสติค่ะ หมายเลข1ส้มโอ และผลไม้ตระกูลส้ม มาถึงศัตรูอันดับที่1ที่อันตรายที่สุด และหมออยากให้ทุกท่านตั้งใจฟังให้ดีที่สุดค่ะ นั่นคือส้มโอค่ะ ฟังดูไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะ ว่าผลไม้รสหวานอมเปรี้ยวที่ดูมีวิตามินซีสูงขนาดนี้ จะกลายเป็นยาพิษสำหรับคนกินยาลดความดันได้ นักวิทยาศาสตร์พบว่าในส้มโอมีสารกลุ่มที่เรียกว่าฟูราโนคูมาริน สารตัวนี้มีความสามารถพิเศษในการเข้าไปบล็อกหรือปิดการทำงานของเอนไซม์ที่ชื่อว่า CYP3A4 ในตับและลำไส้ของเราค่ะ เอนไซม์ตัวนี้มีหน้าที่สำคัญมากในการทำลายตัวยาและขับยาออกจากร่างกายตามกำหนดเวลา เมื่อเอนไซม์ตัวนี้ถูกสั่งให้หยุดทำงาน ยาความดันที่ท่านกินเข้าไปตามปกติจะไม่ถูกย่อยสลาย แต่มันจะสะสมอยู่ในร่างกายมากขึ้นเรื่อยๆ จนระดับยาในเลือดพุ่งสูงขึ้นเหมือนท่านกินยาเกินขนาดไป 10 เท่าเลยค่ะ ผลที่ตามมาคือ ความดันโลหิตจะตกวูบอย่างรุนแรง หัวใจเต้นช้าผิดปกติ จนถึงขั้นหัวใจหยุดเต้นหรือไตวายฉับพลันได้เลยนะคะ ความน่ากลัวคือฤทธิ์ของส้มโอ จะอยู่ในร่างกายเรานานถึง 72 ชั่วโมง กินวันนี้ แต่ยาอาจจะยังตกค้างไปอีก 3 วันข้างหน้าเลยค่ะ หมอเคยเจอเคสของคุณลุงท่านหนึ่งที่ชอบกินส้มโอมาก ท่านกินยาความดันสม่ำเสมอ แต่จู่ๆก็หน้ามืดเป็นลมล้มพับในบ้าน พอนำส่งโรงพยาบาลพบว่าความดันต่ำมากจนน่ากลัว สรุปคือคุณลุงเพิ่งทานส้มโอไปเมื่อวานนี้เองค่ะ เกือบจะเสียชีวิตเพียงเพราะผลไม้แค่ไม่กี่กลีบ ดังนั้นหากท่านยังต้องพึ่งยาลดความดันกลุ่ม calcium channel blocker หรือกลุ่มยาที่ลงท้ายด้วยคำว่าดีพีนทั้งหลาย หมอขอสั่งห้ามกินส้มโออย่างเด็ดขาดนะคะ รวมไปถึงน้ำส้มโอคั้นด้วยค่ะ เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของชีวิตท่านเอง ใครที่เพิ่งทราบเรื่องความร้ายกาจของส้มโอ พิมพ์คำว่าน่ากลัวมากมาบอกหมอทีนะคะ ทั้งหมดนี้คือ 4 ศัตรูร้ายที่ท่านต้องรีบกำจัดออกไปจากชีวิต เพื่อให้ยาความดันทำงานได้อย่างเต็มที่ และหัวใจของท่านจะได้กลับมาแข็งแรงอีกครั้งค่ะ ส่วนที่ 2 3 สารอาหารฮีโร่ เอาละค่ะ เมื่อเราได้รู้จักกับเหล่าศัตรูร้ายที่คอยขัดขวางการทำงานของยากันไปแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่หมอจะพาทุกท่านไปพบกับเหล่าอัศวินใจดี หรือฮีโร่ทั้ง 3 ชนิด ที่จะเข้ามาช่วยปกป้องหัวใจ และทำให้ความดันโลหิตของคุณปู่คุณย่ากลับมาเป็นปกติอย่างยั่งยืนค่ะตอนนี้เราจะไปดูส่วนที่2กันเลยนะคะ คือ 3 สารอาหารฮีโร่หมายเลข1โพแทสเซียม วาล์วระบายความดันตามธรรมชาติคุณปู่คุณย่าคะ หมออยากให้ลองนึกภาพตามนะคะว่าถ้าโซเดียมหรือความเค็มคือตัวร้ายที่คอยกักเก็บน้ำไว้ในร่างกายจนหลอดเลือดของเราบวมและตึงไปหมดเจ้าโพแทสเซียมนี่แหละค่ะคืออัศวินที่จะมาช่วยเปิดวาล์วระบายน้ำและเกลือเหล่านั้นทิ้งไปค่ะ ปัญหาใหญ่ที่หมอเจอคือพวกเรามักจะได้รับความเค็มมากเกินไปแต่กลับได้รับโพแทสเซียมไม่เพียงพอค่ะในทางการแพทย์นั้น โพแทสเซียมมีหน้าที่สำคัญในการช่วยให้ไตของเราทำงานได้คล่องตัวขึ้นค่ะ มันจะไปช่วยกระตุ้นให้ร่างกายขับโซเดียมส่วนเกินออกทางปัสสาวะ และที่สำคัญที่สุดคือมันช่วยให้ผนังหลอดเลือดที่เคยแข็งตึงได้ผ่อนคลายตัวลงค่ะเมื่อหลอดเลือดขยายตัวนุ่มนวลขึ้น เลือดก็ไหลเวียนได้สะดวกโดยไม่ต้องออกแรงดันมหาศาล ความดันของท่านจึงค่อยๆลดลงอย่างเป็นธรรมชาติค่ะความจริงที่น่าเป็นห่วงคือ เมื่อเราอายุมากขึ้น ความสามารถในการดูดซึมสารอาหารของลำไส้จะลดลงค่ะ ประกอบกับไตที่ทำงานมานานหลายสิบปีก็เริ่มจะเหนื่อยล้า ทำให้ร่างกายของเรากักเก็บสารพิษไว้มากกว่าเดิม และขับโพแทสเซียมออกไปเร็วเกินไปค่ะ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมในวัยนี้ เราจึงต้องการโพแทสเซียมมากกว่าตอนเป็นหนุ่มสาวเพื่อให้ระบบการทำงานของร่างกายยังสมดุลอยู่ค่ะลองสังเกตตัวเองดูนะคะว่า ช่วงนี้มีอาการขาบวมน้ำง่ายขึ้นไหมหรือรู้สึกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อและอ่อนเพลียผิดปกติหรือเปล่า อาการเหล่านี้มักเป็นสัญญาณเตือนว่าร่างกายของท่านกำลังขาดโพแทสเซียมอย่างหนักค่ะ และเมื่อขาดสารอาหารตัวนี้ความดันที่ควรจะนิ่ง ก็จะกลับมาพุ่งสูงขึ้นแม้ว่าท่านจะพยายามคุมอาหารเค็มแล้วก็ตามค่ะมีงานวิจัยจากสมาคมโรคหัวใจแห่งอเมริกาที่ระบุชัดเจนค่ะว่าการรับประทานอาหารที่มีโพแทสเซียมสูงอย่างเพียงพอ สามารถลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดสมองได้ถึง20%เลยทีเดียวค่ะ และยังช่วยลดภาระการทำงานของหัวใจไม่ให้ต้องเต้นหนักจนเกินไปในแต่ละวันค่ะหมอขอแนะนำให้คุณปู่คุณย่าเริ่มลงมือทำตั้งแต่วันนี้เลยนะคะเพียงแค่เพิ่มการทานผลไม้ที่หาได้ง่ายที่สุดอย่างกล้วยน้ำว้า ค่ะกล้วยน้ำว้า1ลูกมีโพแทสเซียมที่เพียงพอต่อความต้องการเบื้องต้นหรือจะเป็นมันฝรั่งต้มและผักโขมลวกสุกก็น่าสนใจมากค่ะการได้รับสารอาหารจากธรรมชาติแบบนี้ปลอดภัยกว่าการไปหาซื้อยาบำรุงมากินเองหลายเท่าค่ะเหมือนอย่างกรณีของป้ามาลีคนไข้ของหมอเองค่ะ ป้ามาลีเคยมีความดันแกว่งไปมาไม่หยุดจนหมอแนะนำให้แกทานกล้วยน้ำว้าสุกวันละ1ลูกในมื้อเช้าพร้อมกับเพิ่มมันเทศต้มในมื้อเย็น ผ่านไปเพียง1เดือนความดันของป้ามาลีที่เคยสูงปรี๊ดก็ค่อยๆนิ่ง และลดลง จนอยู่ในระดับที่น่าพอใจมากค่ะ ป้าแกบอกหมอว่ารู้สึกตัวเบาสบายขึ้นเยอะเลยค่ะ ดังนั้นวันนี้หมออยากให้ทุกท่านเริ่มใส่ใจการทานกล้วย หรือผักใบเขียวให้มากขึ้นนะคะ หากท่านชอบทานกล้วยน้ำว้าเหมือนป้ามาลี พิมพ์คำว่ากล้วยมาในคอมเมนต์ให้หมอชื่นใจหน่อยนะคะ หมายเลข 2 กรดโฟลิกเกราะป้องกันหลอดเลือดสมองฮีโร่ตัวที่ 2 ที่หมออยากแนะนำให้รู้จักคือกรดโฟลิกหรือวิตามิน B9 ค่ะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินว่าโฟลิกสำคัญสำหรับคนท้อง แต่หมอขอยืนยันว่าสำหรับผู้สูงอายุที่มีความดันสูง สารอาหารตัวนี้คือเกราะป้องกันอัมพฤกษ์อัมพาตที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ ปัญหาที่แฝงอยู่ในร่างกายของผู้สูงอายุคือสารพิษที่ชื่อว่าโฮโมซิสเตอีนค่ะ สารตัวนี้เปรียบเสมือนสนิมที่กัดกร่อนผนังหลอดเลือดข้างในให้ขรุขระและแข็งตัวค่ะ เมื่อหลอดเลือดเสียความยืดหยุ่นและมีสนิมเกาะ ความดันเลือดก็จะยิ่งสูงขึ้น และเสี่ยงต่อการที่ลิ่มเลือดจะไปอุดตันในสมองได้ง่ายมากค่ะ กรดโฟลิกนี่แหละค่ะ ที่มีหน้าที่เข้าไปกำจัดเจ้าสนิมรายนี้ออกไปจากกระแสเลือดของพวกเราค่ะ เมื่อเราก้าวเข้าสู่วัยชรา ร่างกายจะผลิตน้ำย่อยในกระเพาะอาหารได้น้อยลงทำให้การดูดซึมกรดโฟลิกจากอาหารทำได้ยากขึ้นมากค่ะ นี่เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้คนสูงอายุส่วนใหญ่มีภาวะขาดกรดโฟลิกโดยไม่รู้ตัว จนนำไปสู่ปัญหาหลอดเลือดเสื่อมสภาพเร็วกว่าที่ควรจะเป็นค่ะ ถ้าคุณปู่คุณย่าเริ่มรู้สึกว่าช่วงนี้ขี้ลืมบ่อยขึ้น มึนงงศีรษะเหมือนสมองไม่แจ่มใส หรือมีอาการชาตามปลายมือปลายเท้า อาการเหล่านี้อาจไม่ใช่แค่เรื่องชราภาพนะคะ แต่มันคือเสียงตะโกนจากร่างกายว่าหลอดเลือดกำลังถูกสนิมกัดกินและขาดกรดโฟลิกมาคอยช่วยดูแลค่ะ มีผลการศึกษาทางการแพทย์ครั้งใหญ่ในประเทศจีน ที่ศึกษาในกลุ่มผู้สูงอายุนับหมื่น ค้นพบว่าการเสริมกรดโฟลิกอย่างสม่ำเสมอ ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดสมองแตกหรือตีบได้มากกว่า20%เลยค่ะ ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากและคุ้มค่ามากสำหรับการเริ่มต้นดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ค่ะ หมออยากให้ท่านเริ่มทานผักใบเขียวเข้มให้มากขึ้นในทุกมื้ออาหารนะคะ เช่น ผักบุ้งลวก ผักคะน้า หรือผักกาดเขียวค่ะ ผักเหล่านี้คือแหล่งรวมกรดโฟลิกชั้นดีจากธรรมชาติที่ร่างกายดูดซึมไปใช้ได้ทันทีค่ะ การทานผักใบเขียวทุกวันจะช่วยสร้างเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งให้กับสมองของท่านค่ะ หมอมีคนไข้อีกท่านคือ ลุงสมชัย ค่ะ ลุงเป็นคนไม่ค่อยชอบทานผักเลย จนวันหนึ่งเริ่มมีอาการหน้ามืดและพูดจาติดขัด หมอจึงขอให้ลุงสัญญาว่าจะทานผักบุ้งหรือผักใบเขียวให้ได้ วันละ1ถ้วยเล็ก ลุงตั้งใจทำตามหมอสั่งอย่างเคร่งครัดค่ะ ผลคืออาการมึนหัวหายไป และผลเลือดครั้งล่าสุดพบว่าระดับสนิมในเลือดลดลงจนอยู่ในเกณฑ์ปลอดภัยแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเพิ่มสีเขียวลงในจานข้าวทุกมื้อนะคะ ใครที่ชอบทานผักใบเขียวอยู่แล้ว พิมพ์คำว่าผักเขียวมาบอกหมอหน่อยนะคะ หมอจะได้รู้ว่าท่านมีเกราะป้องกันที่แข็งแรงแล้วค่ะ หมายเลข 3 วิตามินดี วิตามินแห่งแสงแดดที่ช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรง มาถึงฮีโร่ตัวสุดท้ายที่หมอบอกเลยว่าทั้งดีและฟรีค่ะ นั่นคือวิตามินดีค่ะ หลายท่านอาจจะคิดว่าวิตามินดีมีไว้แค่ช่วยเรื่องกระดูกเท่านั้น แต่จริงๆแล้ววิตามินดีคือตัวควบคุมระบบความดันโลหิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดตัวหนึ่งที่ธรรมชาติมอบให้เราค่ะ ในร่างกายของเรามีระบบหนึ่งที่ชื่อว่าเรนินแองจิโอเทนซินค่ะ ซึ่งเปรียบเสมือนศูนย์บัญชาการควบคุมแรงดันน้ำในหลอดเลือดค่ะ เมื่อเราขาดวิตามินดี ศูนย์บัญชาการนี้จะทำงานผิดปกติ และสั่งให้หลอดเลือดหดตัวจนความดันพุ่งสูงเกินจำเป็นค่ะ วิตามินดีจะเข้าไปช่วยปรับสมดุลให้ระบบนี้ทำงานได้อย่างใจเย็นและเป็นปกติทำให้หลอดเลือดของเรายืดหยุ่นได้ดีขึ้นค่ะ ปัญหาสำคัญของคนไทยคือ แม้บ้านเราจะมีแดดแรง แต่ผู้สูงอายุส่วนใหญ่มักจะเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านเพราะกลัวร้อนค่ะ ผิวหนังของผู้สูงอายุยังมีความสามารถในการสังเคราะห์วิตามินดีจากแสงแดดลดน้อยลงกว่าเดิมมากด้วยค่ะทำให้เกือบทุกท่านที่หมอเจอมักจะมีระดับวิตามินดีในเลือดต่ำมาก จนเป็นสาเหตุให้ความดันคุมไม่ได้เสียทีค่ะ หากท่านเริ่มรู้สึกปวดเมื่อยตามกระดูก นอนหลับไม่สนิท หรือรู้สึกหงุดหงิดใจสั่นง่าย อาการเหล่านี้เป็นสัญญาณชัดเจนของการขาดวิตามินดีค่ะ การที่ร่างกายขาดสารอาหารตัวนี้ยังส่งผลให้ภูมิคุ้มกันต่ำลง และทำให้ผนังหลอดเลือดเสื่อมสภาพเร็วขึ้นด้วยนะคะ งานวิจัยหลายแห่งยืนยันตรงกันค่ะว่า ผู้ที่มีระดับวิตามินดีเพียงพอจะมีค่าความดันโลหิตที่มั่นคงกว่า และมีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ น้อยกว่าผู้ที่ขาดวิตามินดีอย่างเห็นได้ชัดค่ะ วิตามินตัวนี้จึงไม่ได้สำคัญแค่เรื่องกระดูก แต่คือหัวใจหลักของการมีชีวิตที่ยืนยาวค่ะ หมอขอแนะนำวิธีที่ง่ายและประหยัดที่สุดค่ะ คือการออกไป อาบแดดอ่อนๆในช่วงเช้าก่อน 10 โมง หรือช่วงเย็นหลัง 4 โมงเย็นนะคะ เพียงแค่วันละ 15 ถึง 20 นาที ให้ผิวหนังได้สัมผัสแสงแดดโดยตรง จะช่วยให้ร่างกายสร้างวิตามินดีขึ้นมาเองได้ค่ะ นอกจากนี้การทานไข่แดงหรือปลาทูที่มีไขมันดีก็เป็นแหล่งวิตามินดีที่ยอดเยี่ยมเช่นกันค่ะ คุณลุงประเสริฐ คนไข้ที่ชอบบ่นว่าปวดหลังและเปราะบางมาก หมอแนะนำให้แกออกไปเดินเล่นรับแดดตอนเช้า พร้อมกับรำไทเก๊กเบาๆค่ะ ตอนนี้คุณลุงไม่เพียงแต่หายปวดเมื่อยนะคะ แต่ความดันของแกที่เคยสวิงไปมาก็กลับมานิ่งสนิท ลุงแกบอกว่า เหมือนได้พลังงานชีวิตใหม่จากแสงแดดเลยค่ะ คุณปู่คุณย่าลองหาเวลาว่างไปเดินรับแดดอ่อนๆกันนะคะ แล้วจะรู้ว่าความสุขที่เรียบง่ายนี้มีประโยชน์มหาศาลจริงๆ ค่ะ ใครที่ชอบออกไปรับแดดตอนเช้า พิมพ์เวลาที่ท่านชอบออกไปบอกหมอนิดนึงนะคะ หมอจะได้เข้าไปทักทายค่ะ นี่คือ 3 สารอาหารฮีโร่ที่จะช่วยเปลี่ยนสุขภาพหัวใจของทุกท่านให้แข็งแรงขึ้นค่ะ หากทำได้ครบตามที่หมอแนะนำรับรองว่าความดันของท่านจะคงที่ และมีความสุขกับลูกหลานไปอีกนานแสนนานเลยค่ะ ส่วนที่ 3 4 พื้นฐานการใช้ชีวิต เอาละค่ะ ส่วนสุดท้ายที่สำคัญที่สุด คือ 4 พื้นฐานการใช้ชีวิตเพื่อหัวใจที่แข็งแรง และลดความดันได้อย่างยั่งยืนค่ะ พฤติกรรมเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันนี่แหละค่ะ คือกุญแจสำคัญ หมายเลข1ออกกำลังกายแบบไม่หักโหม คุณปู่คุณย่าไม่ต้องวิ่งให้เหนื่อยหอบนะคะ แค่เดินแกว่งแขนรอบบ้านหรือรำไทเก๊กวันละ 30 นาทีก็พอค่ะ เมื่อเราอายุมากขึ้นหลอดเลือดจะเริ่มแข็งตัว การขยับร่างกายเบาๆ จะช่วยให้หลอดเลือดกลับมายืดหยุ่นได้ดีขึ้นทำให้หัวใจไม่ต้องออกแรง สูบฉีดหนักจนความดันพุ่งสูงค่ะ เหมือนป้าสมใจคนไข้ของหมอที่แค่เดินเล่นตอนเช้าทุกวัน ความดันที่เคยแกว่งก็กลับมานิ่งจนไม่ต้องเพิ่มยาเลยค่ะ ใครจะเริ่มเดินพิมพ์บอกหมอนะคะ หมายเลข 2 นอนให้พอ และนอนให้เป็นเวลา หมอขอสั่งให้เข้านอนก่อน 22 นาฬิกาหรือ 4 ทุ่มนะคะ เพราะตอนกลางคืนคือเวลาที่ความดันโลหิตจะลดต่ำลงตามธรรมชาติเพื่อให้หัวใจได้พักผ่อนค่ะ หากเรานอนดึกร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนความเครียดออกมาทำให้หลอดเลือดหดตัว จนตื่นมาตอนเช้าแล้วปวดหัวตื้อๆและความดันพุ่งสูงได้ค่ะ การนอนที่ดีคือยาอายุวัฒนะที่ฟรีที่สุดค่ะ ใครสัญญาจะนอนเร็วพิมพ์มาบอกหมอด้วยนะคะ หมายเลข 3 ควบคุมอารมณ์ อย่าโกรธง่าย เวลาที่เราโกรธหรือเครียดจัด หลอดเลือดจะตีบตัวลงทันทีเหมือนภูเขาไฟที่พร้อมจะระเบิดค่ะ ซึ่งอันตรายมาก เพราะอาจทำให้เส้นเลือดในสมองแตกฉับพลันได้ หมออยากให้ท่านลองหายใจเข้าออกลึกๆ ปล่อยวางเรื่องกังวลและยิ้มให้ตัวเองบ่อยๆนะคะ ใจที่สงบคือเกราะป้องกันหัวใจที่ยอดเยี่ยมที่สุดค่ะ ใครมีวิธีคลายเครียดดีๆ ลองแบ่งปันกันในคอมเมนต์นะคะ หมายเลข 4 วัดความดันและจดบันทึกสม่ำเสมอ ความดันสูงคือมัจจุราชเงียบที่ไม่มีอาการเตือนค่ะหมออยากให้ท่านวัดความดันวันละ 2 ครั้ง คือตอนเช้าหลังตื่นนอนและตอนก่อนเข้านอนนะคะ จดใส่สมุดเล่มเล็กๆ ไว้มาให้หมอดูเวลาเจอกัน ข้อมูลนี้จะช่วยให้หมอรักษาท่านได้อย่างแม่นยำที่สุดค่ะ อย่าชะล่าใจเด็ดขาดนะคะ ใครมีเครื่องวัดความดันที่บ้านแล้ว พิมพ์บอกหมอหน่อยนะคะ ทั้ง 4 ข้อนี้คือรากฐานที่จะทำให้ท่านมีอายุยืนยาวและแข็งแรงไปพร้อมกับลูกหลานค่ะ เริ่มทำตั้งแต่วันนี้เพื่อหัวใจที่แข็งแรงนะคะ คุณปู่คุณย่า คุณปู่คุณย่าค่ะ เรื่องของลุงสมชายเตือนให้เรารู้ว่าสุขภาพดี เริ่มต้นที่ตัวเราค่ะ สัปดาห์นี้ท่านตั้งใจจะปรับเปลี่ยนอะไรเพื่อตัวเอง พิมพ์คอมเมนต์บอกหมอนะคะ หมอจะรออ่านและเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามและแชร์ให้คนที่ท่านรักด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีหัวใจที่แข็งแรงและมีความสุขในทุกวัน สวัสดีค่ะ